ลูกดอกบัว
อะไร
ไอ้ลูก
เว้ย <laughs> ดอกบัวใคร
ดอกบัววันห้อง
เสียงอะไรเสียงปลาเล่นน้ำหน่อย
โว้ย
อะไร อะไร <laughs> ทีนี้ โอ้ข้าวเขาเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวก็ได้เกี่ยวแล้วเนี่ย เดี๋ยวได้เกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวเหลืองแล้ว
เหลืองยัง
ข้าวเหลืองละ ดอกบัวกี่ดอก
สองต้น
สองดอกเหรอ ใช่เหรอ
เนี่ยต้องเอาผ้าไปเช็ดไหม
ฮะ
เอาไปเช็ดไหม
ไม่ต้องหรอก นู่นต้นตาล เฮ้ยไฟไหม้ที่ไหนวะน่ะ
ก็มันเป็นดวงอาทิตย์ไง
อ๋อ นู่นไฟไหม้ควันที่โน่น
อ้วนหนูทิ้งมันแล้วแต่ว่ามันพังแล้ว แล้วไม่ชอบลูกมันแล้ว
มีปลาไหมไหนดูสิ
เนี่ยว่าจะชอบลูกมัน
เหรอ
ไม่ใช่พ่อมัน เนี่ย พ่อมัน นู่นตรงนู้น
อะไร เฮ้ยตรงนู้นมันเอาไม่ได้มันรก
เขาเก็บใบบัวไหม
บ้านตะหยวก
เอาใบบัว
ใช่ไหม เอาใบบัวเอาไปทำอะไร
เอาใบบัว
บ้านย่าชื่อบ้านอะไรหมูอ้วน
บ้านยานวม
บ้านตาอะไร บ้านตาอะไร บ้านตาอะไร
บ้านตาลิน
บ้านตาหยวก <laughs> บ้านตาหยวก
บ้านตาอยู่
เออ